สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณกร แก้วกมล เลขที่ สิบสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกนะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบโอเน็ตปี ห้าสอง ชุดที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะ เราต้องมาเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าข้อนี้เราจะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะต้องหาค่าเฉลี่ยฐานนิยม แล้วก็ค่ามัธยฐานค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะมาหาค่าฐานนิยมก่อนก็แล้วกันค่ะ ค่าฐานนิยมนะคะ เท่ากับ สี่ ค่ะ สี่ มาจากตรงนี้ค่ะ ก็คือฐานนิยมนี้ก็คือเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ ก็จะมี สี่ นะคะ ทั้งหมด สาม ตัว ฐานนิยมข้อนี้ก็เลยเท่ากับ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ จะหาได้จากสูตร x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n นะคะ ซิกมา xi นะคะ ก็คือค่าข้อมูลทั้งหมดบวกกันนะคะ ค่าข้อมูลทั้งหมดก็คือตรงนี้ค่ะ ส่วนด้วย n n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็คือนับเลยค่ะว่ามีกี่ตัว จากข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ก็จะได้เป็น สองบวก สามบวก สี่บวก สี่ บวก สี่บวก ห้าบวก หกบวก หก บวก เจ็ด บวก เก้า นะคะ ส่วนด้วย สิบ เท่ากับ ห้าสิบ ส่วน สิบ x bar นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ค่ะ ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ ห้า นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่ามัธยฐานนะคะ หาได้จาก เอ็ม อี ดี เท่ากับ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง เออ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้ในการหาตำแหน่งของค่ามัธยฐานนะคะ n เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง ส่วน สอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ค่ะ ตำแหน่งนะคะ ห้าจุดห้า เนี่ย ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดห้า นะคะ จะอยู่ระหว่างเลข สี่ กับเลข ห้า นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องเอา สี่ กับ ห้า นะคะ มาบวกกันหารด้วย สอง ค่ะ จะได้เป็นค่ามัธยฐานออกมานะคะ ก็คือ เท่ากับ สี่ บวก ห้า หาร สอง เท่ากับ เก้า ส่วน สอง ค่ามัธยฐานนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่จุดห้า ค่ะ จากคำตอบทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ว่าตอบข้อ สอง ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ ยี่สิบแปด นะคะ ความสูงในหน่วยเซนติเมตรของนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งมี สิบ คนเป็นดังนี้ ถ้ามีนักเรียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วค่าสถิติใดต่อไปนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องหาค่าสถิติทั้งหมดนี้นะคะ ว่าค่าสถิติใดนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง เราก็จะมาเริ่มจากการหาค่าฐานนิยมกันเลยค่ะ ค่าฐานนิยมนะคะ ก็คือค่าที่มีเลขซ้ำมากที่สุดค่ะ จากข้อมูลเดิมนะคะ เลขซ้ำที่มากที่สุดนะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เราก็จะแทนเป็น x หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเพิ่มนักเรียนอีกหนึ่งคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ x สอง นะคะ ก็คือค่าข้อมูลใหม่ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เพราะว่าเลขที่ซ้ำนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จะมีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ข้อนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่าพิสัยค่ะ พิสัยนะคะ ก็จะใช้สูตร x max ลบ x min นะคะ ก็คือค่ามากที่สุดลบค่าน้อยที่สุดนะคะ จะเท่ากับค่ามากที่สุดนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ลบกับค่าน้อยที่สุดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เท่ากับ สิบเอ็ด ข้อนี้นะคะ คือข้อที่ถูกค่ะ เนื่องจาก ค่าข้อมูลเดิมนะคะที่ยังไม่เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เข้ามาเนี่ย ก็ยังจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ ที่มีค่ามากแล้วก็ค่าน้อยสุด และต่อให้เพิ่มค่าข้อมูลขึ้นมาอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ ค่าที่น้อยที่สุดก็ยังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก เมื่อลบกันนะคะ ค่าสถิตินะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อนี้นะคะก็เลยตอบข้อสี่ค่ะ ค่าพิสัย